ก็ตื่นเต้นนะคะ เป็นคำพยานบนเวทีใหญ่ครั้งแรก ก็ อยากจะเล่าคำพยานเรื่องของการมาเชื่อของคุณแม่นะคะ เก๋เป็นคริสเตียนมาประมาณสี่ปี คุณแม่เริ่มมารับเชื่อแบบ จริงจังก็เกือบเข้าปีที่สี่ สามปีกว่า ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณแม่แบบต่อต้านหนักมากนะคะ จน เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ แล้วคุณน้าเห็นถึง ครอบครัวที่แบบคุณแม่ก็ ไม่มีความสุขที่ลูกเป็นแบบนี้นะคะ คุณน้าก็เลยแบบว่า เอ๊ะพระเจ้าของเก๋เป็นยังไงนะ ทำไมคืออยากจะได้ลูก นะคะ คุณน้าก็เลยตัดสินใจมาโบสถ์ในในวันคริสต์มาส ซึ่งคุณน้าก็อยู่ไกลมากถึงลำลูกกานะคะ น้าก็นั่งแท็กซี่มา ซึ่งก็เป็นแผนการของพระเจ้า คือน้าตั้งใจจะมาจับผิด <laughs> แต่ว่า คุณน้าเห็นเห็นบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ ได้สัมผัสถึงความรัก คุณน้าก็เลยเริ่มรู้สึกว่า พระเจ้าของเก๋ก็ดีนะ ก็เลย อยากให้คุณแม่ได้มาลองสัมผัสบ้าง คุณน้าก็เลย บอกคุณแม่ว่าคุณแม่กับคุณน้าเนี่ยชอบไปคาเฟ่บ่อยๆ ชอบไปถ่ายรูปในวันหยุด คุณแม่คุณน้าก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราวันนี้เราไปคาเฟ่กันวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไป แถวแถวพระรามเก้าห้าสิบเจ็ด <laughs> นะคะ ก็ คุณแม่ก็หลวมตัวมา ครั้งครั้งแรกที่มาก็แบบ ฟึดฟัดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่านี่ก็มาจน หลายครั้งแล้ว แล้วก็คุณแม่ก็มีประสบการณ์ความรักกับพระเจ้าแล้ว เดี๋ยวเก๋ขอให้คุณแม่ได้แบ่งปัน ความรู้สึกก่อนหน้านั้นแล้ว เวลาณเวลานี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
แม่ต้องออกตัวก่อนนะคะ แม่พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs>
โอเค
ตอนนั้นก็รู้สึกเครียดมากที่ลูกเป็นแบบนี้ กินไม่ได้น้ำหนักลดไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> แต่ตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วค่ะ
ขอบคุณ
กลับ กลับมาพร้อมกับพระเจ้าที่ดูแลชีวิตแม่
กลับมา
และแม่ก็อยากจะบอกลูกว่าพระเจ้าอยู่กับแม่ตลอดเวลา
ว้าว อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ยืนไม่ไหว
ว้าว ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ พระเจ้าแบบมีแผนการจริงๆนะครับแล้วครูเก๋ก็เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อมากๆออกประกาศข่าวประเสริฐจนวันหนึ่งอ่ะความเชื่อเขาแบบไม่สั่นคลอนเลยโดนข่มเหงโดนโดนแม่ตามโดนนู่นโดนนี่คือ โดนเผาพระคัมภีร์พี่น้องแต่ความเชื่อไม่ได้หายไปไหนเลยความเชื่อเขามั่นคงเขาตั้งมั่นคงจนวันหนึ่งนะครับคุณแม่ได้รับความรอดไปด้วย ครับ
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ตลอดระยะเวลาที่คุณแม่ ข่มเหงเราเรารู้ว่านั่นไม่ใช่คุณแม่เราสิ่งที่เราทำได้คืออธิษฐานและเราก็สงบนิ่งเรา เราเชื่อเรามีความเชื่ออยู่เสมอนะคะวันที่โดนข่มเหงหนักๆทั้งทุกทั้งที่ทำงานทั้งเพื่อนรอบข้างแม้แต่คุณแม่เองก็ ขออนุญาตเล่าเลยนะ <laughs> ก็คือแบบโพสต์ว่าลูกในเพจในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แบบสารพัดเลยซึ่งเราได้ได้แต่เงียบแล้วเราก็ยังเชื่อแล้วสิ่งที่เราทำคืออธิษฐานร้องไห้กับพระเจ้าอย่างเดียวแล้ววันนั้นมีข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าแตะใจในวันที่เรารู้สึกแตกสลายมากๆในสดุดีบทที่สองข้อเจ็ดนะคะพระเจ้าบอกว่าวันนี้เราให้ได้กำเนิดเจ้าจงขอกับเราและเราจะมอบบรรดาประชาชาติและแผ่นดินไว้ให้กับเจ้านี่คือข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าบอกแล้ววันนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ใครเชื่อก็รับเอานะคะแม่เก๋เปลี่ยนได้แม่ของทุกคนพี่คนที่รักของทุกท่านทุกคนก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ
I receive ครับคำพยานนี้ผมเอาด้วยครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้รักแค่เรานะพระเจ้ารักคนที่เรารักด้วยถึงแม้ว่าวันนี้เขายังจะไม่เชื่อแต่ท่านอย่าสูญเสียความเชื่อไปเอเมนไหมครับ